สวัสดีครับผมจิรเดช รถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับ Honda CRV นะครับผมโฉม Gen 3 นะครับ SUV ยอดนิยมนะครับของ Honda นะครับผม ตัวรถนะครับเป็นปี 08 นะครับผมเครื่อง 2.4 ตัวท็อปนะครับ ขับ 4 นะครับผม สีสันรอบตัวรถนี่ 80-90% เลยนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์เลยนะครับ รวมๆเก็บงานได้หมดแล้วนะครับพร้อมใช้งานได้เลยล้อแม็ก RS05 หล่อๆนะครับขอบ18 ยางใหม่4เส้นนะครับ นี่นะครับหล่อๆเลยนะครับ จัด fitment ให้สวยๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับผม ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังนะครับทางร้านหุ้มให้ใหม่นะครับเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับหุ้มใหม่ทั้งคันนะครับผม เนี่ยนะครับหล่อๆเลยครับ ผ้าหลังคารุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่จะห้อยจะตกทุกคันแต่ทางร้านเก็บให้หมดแล้วเนี่ยครับผ้าหลังคาสวยเลยนะครับ แผงประตูสวยนะครับผม นะครับ เบาะหล่อๆเลยนะครับภายในสวยสะอาดมากนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อป 2.4 พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้หมดนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผม นะครับแผงประตูสวยเลยนะครับ เปิดฝากระโปรง หลังคาก็เดิมๆนะครับสวยใสๆนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ลองไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องเกียร์จบๆนะครับคันนี้วิ่งดีมากนะครับ สำหรับ Honda CRV คันนี้นะครับผม ตัวรถนะครับเป็นปี08 2.4 เนนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทสภาพนี้ราคาไม่แพงนะครับผมการันตีนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับ ป้ายแดงล้านกว่านะครับขายแค่ 319,000 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้าน ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ1112 ซอยบรมราชชนนี99 หรือว่าโทรนะครับ 0924604256 นะครับย้ำอีกครั้งครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ 2.4 ขับ 4 นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 319,000 บาทโอเคครับขอบคุณครับ